คำเตือนนะฮะต่อไปนี้อาจจะมีคำหยาบคายเยอะมากเกินไป แต่ใครรับไม่ได้ก็กลับไปดูดแม่มึงซะ
โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมBUBULIGHTNINGเช่นเคยนะซึ่งวันนี้เราอยู่เกม blockmango นะตอนนี้คือผมเล่นมานานแล้วนะครับแล้วทีนี้แอปอัดคลิปรู้สึกว่าไฟเสียงมันจะหายนะครับผมก็เลยตัดมาตรงนี้เลยแล้วกันเนาะพอดีว่าไฟเสียงมันหายอะครับทุกคน ไม่ใช่ไฟเสียงมันหายดิมันผมลืมกดอัดเสียงด้วยนะผมอัดแต่คลิปเอาไว้นะอะไรประมาณนั้นแหละเนาะ ก็ผมเล่นไปนานแล้วล่ะไอเตียงสีเขียวผมก็เป็นคนทุบเองนั่นแหละแล้วมันก็มาแก้แค้นทุบเตียงผมจากนั้นเพื่อนผมก็สู้กับเขียวจนได้รับชัยชนะมาแล้วก็เหลืออยู่ประมาณนี้แหละ โอเค spoil สั้นๆให้ฟังน่าจะเข้าใจประมาณนั้นนะ โอเค มาเล่าหน่อยละกันอุ้ยไม่มีคนมาเก็บด้วย แน่ ไป สวัสดีไม่มีคนอยู่ในแก๊ปขอบคุณครับขอรับ emerald ไปเลยนะครับขอบคุณครับเฮ้ยอย่ามานะเว้ยอย่ามานะเว้ย กลัวนะเนี่ย อุ้ย โหเฉียดหน้าเฉียดตาเฉียดตัวเฉียดตูดแล้วไม่ใช่ ไปครับวิ่งก่อนมันน่าจะเอาender chest มาวางตรงกลางได้เนาะมันจะได้แบบ เอาของกลับบ้านเลยอะไรประมาณเนี้ยถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะครับพอดีว่าบ้านผมฝนตกเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ได้ตกอะไรมากเข้าใจไหมตกนิดนึงอ่ะ ตกพอลินลิน หรือว่าไม่ลินไว้เริ่มดังเรื่อยๆแล้วใช่ไหมโอเคผมจะรีบอัดคลิปแล้วกันเนาะ ตอนนี้เครื่องผมก็ร้อนแล้วนะคือแบบผมเล่นไปก่อนหน้านั้นแล้วไงแล้วผมลืมกดอัดคลิปเอ้ยไม่ใช่แล้ว ทุย แล้วผมลืม เปิดให้แอปอัดคลิปมันได้ยินเสียงผมด้วยครับก็ประมาณนั้นแหละเนาะตอนนี้คุณก็น่าจะได้ยินเสียงผมแล้วแหละนะ ถ้าไม่ได้ยินก็ชิบหายแล้ว ก็น่าจะได้ยินนะผมเปิดแล้วนะเฮ้ย โอ้ลีชีสเพื่อนเราทำไมมันโหดอย่างนี้ โอ้เพื่อนเรามันโหดเกินไปแล้วมี VIP ไหมเนี่ยไม่ใช่ VIP ด้วย ผมบอกแล้วไม่ต้อง VIP ก็ที่หนึ่งได้อะครับน้องๆใครมีสัตว์โอเค มา อย่าร่องหนแล้วก็อ่ะประมาณนี้แหละนี่ fireball sniper ก็มานะ เนี่ยระดับมือปืนไร้เงาแล้ว ฮะ นี่แนบเนียนอย่างกับนินจาแต่กูไม่ใช่นินจาไงกษัตริย์กูเลยเห็นมันทั้งเกมเจอกูแล้วชิบหายแล้วกด shift แป๊บเอ้ยเดี๋ยวลืมไปมันกด shift ไม่ได้ ชวับ ตุ้มกลายเป็นโกโก้ครันช์ อีกนัดหนึ่งกลายเป็นโกโก้ครันช์ มา ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไปก่อนนะครับทุกคน ไม่รู้ล่ะ แตกไปดิครับ แตกไปดิครับน้องๆไอ้ชา แตกไปดิครับให้ชา นี่แน่ นี่แน่ โอเคสุดยอดไปเลยเราเดี๋ยวตัดไปตาต่อไปเลยนะครับปะ โอเคนะครับทุกคนก็ตัดมาตาต่อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เสียใจมากเลยตาก่อนผมแบบอัดคลิปแล้วไฟล์เสียงมันไม่อยู่กับ เครื่องครับผมไม่ได้เปิด ให้แอปอัดคลิปมันรับไฟล์เสียงครับประมาณนั้นแหละนะ ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะที่แบบ ไฟล์เสียงมันหายนะ โอเค ให้เพื่อน นาย ยืนฟาร์มของไม่แบ่งเราเลยอ่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าเพื่อนเรารู้สึกว่าจะไม่เทพนะเดี๋ยวดูก่อนมี VIP ด้วย แหมชิบหายแล้ว เดี๋ยวเราเอา เรื่องมากจังวะ มา นี่ จะเลขกางเกงสองอันทำไมวะจะมาเถอะปะ เฮ้ยมันมาแล้ว มาดิครับ อุ้ยอุ้ยจุบ ไปครับ วิ่งไล่มันก่อนนะจังหวะนี้ มาดิ ก็มาดิครับ กล้าปะล่ะครับก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิครับกล้าปะล่ะครับโอเค ชัวบ สวัสดีเพื่อนเราได้ emerald แล้วอ่ะนะ นายไม่ได้ emerald หรอก นี่ครับอู้สวยงามจริงๆนะ ว้าวดูนี่สิ อุ้ยน้ำเงินแตกแล้วเดี๋ยวขออนุญาต ว้าว นี่ครับปกคลิปเรามา แชร์ โอเค ตอนนี้ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคือพอดีบ้านผมฝนตกนะ นะ ไอ้เขียวรู้สึกว่าจะห้าวมานี่เลยเพื่อนเขียว นายจะวิ่งหนีเราไปใส่ นี่นะ แตกไป มันเอา แท่งทองมหาปรัยทิ่มตูดผมจนระเบิดตูดแตกโอ้ my god เพื่อนโอ้มันจะเฮ้ยมันฟาร์มหาว้าวช่างมาเถอะ มาครับ อย่างน้อยไอ้เขียวก็แตกไปแล้วนะครับเมื่อกี้เราทำการไปร่อยเตียงมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอามาบล็อกเยอะๆไม่เยอะหรอกแค่นี้แต่ก็พอได้อยู่ได้อยู่ที่เป็นว่าไม่ได้เข้าใจไหม โอ้แล้วมึงจะอุดหาพี่มึงเหรอโอ้โห ถ้าเกิดว่าศัตรูมาแล้วมันพังเตียงเราแล้วมึงจะวิ่งหนีมึงจะหนียังไงวะกูถามจริง นะ เกือบตกเฮ้ยเสียวตกเฮ้ยทำไมเพื่อนผมมันเล่นเก่งอย่างวะใครวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนสวัสดีเราเพื่อนกันนะเพื่อนนะ ขอหน่อยเถอะเพื่อน โอ้ ไป ไปฆ่าไอ้เหลืองกันดีกว่าอ้าวกูลื่นโอ้โหใครเอาเปียดโป ยี่ห้อพิเศษมาถูพื้นวะเนี่ย แม่ผมลื่นแบบเหมือนกับสะดุดขี้มดหัวฟาดพื้นแตกตายอยู่โอ้ my god อย่างโง่เลยนี่คนหรือควายวะเนี่ยก็คนนั่นแหละ มึงจะฟาร์มหาพี่เองเหรอมึงไปฟาร์มตรงกลางก็ได้ไปฟาร์มตรงกลาง เฮ้ยฟาร์มตรงกลางเข้าใจไหมฟาร์มตรงกลางไม่ต้องเอาไม้มาฟาดหน้ากูผมไปฟาร์มตรงกลางไอ้เพื่อนไปฟาร์มตรงกลางกูขอทอง เพื่อน นี่กูเป็นตัวถ่วงทีมหรือวะเนี่ยโอ้ไม่นะ โอ้กินดาบเราเหมือนกันเลยแต่กูไม่ได้ใส่แว่นมามึงไอ้เหี้ย เดี๋ยว ไม่ต้องมามอง พี่รู้พี่เทพ และหัวสัตว์รัสเซียราเจเนียอินโดนีเซียออสเตรเลียเอธิโอเปียตอนนี้ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยเป็นอย่างสูงสูงโคตรๆเลยพอดีว่าฝนกูมันฝนตกไม่ใช่ดิ บ้านผมฝนตกนี่ครับผมก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะ มันเสียงดังจังว่าเสียงฝนเนี่ยผมกลัวแบบ ผมกลัวทุกคนไม่ได้ยินเสียงผมมากเลยพยายามพูดดังๆเข้าไปนะตอนนี้ อุ้ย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  โอ้นี่มันแท่งเพชรไม่ใช่แท่งทองมันคือแท่งเพชรมหาปรัย ถ้ารวงรูตูส โอ้ my god อ้าว โอ้โหมันผมเป็นตัวถ่วงทีมอะครับทุกคนเดี๋ยวไปตาต่อไปเลยมันไม่ตัดแม่งหรอกมันไวอยู่โอเค มาครับ มา โอ้ย ตอนนี้ถ้าเสียงผมทุยถ้าเสียงฝนดังทุกคนต้องขออภัยด้วยนะ โอเค จบนี่ครับแม่ สวยงามอารามตาใช่ไหมเพื่อนเฮ้ยเพื่อนนายไม่เช้านี้นายไม่ได้โกนหนวดเลยเพื่อน เอาตาแดงด้วยกูว่าไปหาหมอเถอะไป มาครับรอของ มี MVP ไหมตานี้โอ้มีแต่ VIP เฮ้ย VIP ก็โหดอยู่นะ ไม่ใช่เล่นๆนะ ไปครับ ไม่เป็นไรเราแบบเราเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะอยู่แล้วไปครับเราต่อไปกลางถึงกลางก่อนมีสิทธิ์ก่อนเสมอนะครับ ไก่ตะก้อนเคยสอนเอาไว้นะครับ ถ้าใครไม่รู้จักก็ไม่ต้องรู้หรอกนะ คืออะไรว่าใครไม่รู้จักก็ต้องรู้ ชูขึ้นมาเฮ้ยเพื่อน โอ้มันเลี้ยนใส่กูแล้วแล้วเตียงกูก็แตกด้วย เฮ้ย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 เหี้ยตัวเหี้ยอะไรบินได้วะเมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ เฮ้ยเมื่อกี้ตัวหาอะไรบินได้วะ เดี๋ยวเมื่อกี้มันกระโดดไปเลยนะมันไม่ได้ใช้ไอ้อะไรนะที่มันให้บินได้ไอ้เนี่ย มันบินไปได้ยังไงวะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเป็นแบบ BUBULIGHTNING นักปราบโปรให้ทุกคนดู นะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็น pro player หรือไม่ก็โปรแบบเหี้ยๆโง่ๆแบบกระจอกกระจอกมาให้พวกเราได้ตกใจกันเล่นๆแต่ท้ายฝีมือก็ไม่ได้เก่งอะไร นั่นแหละ เมื่อกี้รู้สึกว่าโอ้เตียงพังมาทุกสีเลยนี่หว่าเฮ้ยเพื่อนมาไฟกับผมหน่อยพอดีว่าผมตอนนี้กำลังคันไม้คันมือ คันไม้คันมือ ไอ้เหี้ย มันใช้แท่งทองมหาปรัย ยา บางละจัน บางละจันบางละจัน ชวับได้ของมาแล้ว เฮ้ย AFK หาพี่มึงอะมานี่ พี่เกลียดคนเกม มานี่ไอ้ไก่ KFC พี่ไม่ชอบ KFC เอ้ยอันนี้จริงก็ชอบมาแหละ เพราะว่ามันอร่อยดีมันแถมมันเป็นต้นตำรับด้วย อ้าว เอาเพื่อนเอ้าคือไรเนี่ย ไปขึ้นอยู่อย่ามาขวางทางกูไม่มีบอกกันสิ อ๋อบินได้โอ้โหนึกว่าจะฆ่าตัวตายซะอีกแม่ กูกลัวไม่มีเพื่อนเล่นด้วยเนี่ยไม่ใช่อะไร นะถ้าไม่มีเพื่อนผมก็เหมือนไก่ตัวหนึ่งอ่ะผมบอกแล้วเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะนะ จำคำผมไว้ครับเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะฮะ ชุบฟาร์มของมาก่อน ปั๊บปั๊บแลกของแล้วกูไม่แลกที่กันตกไว้ชิบหาย เอาเป็นว่าผม แลกยากระโดดถุงทุยกระโดดสูงมาแล้วกันเผื่อป้องกันไม่ให้พวกเด็กเหี้ยนั่นมันตีผมตกง่ายๆนะ ประมาณนั้นแหละสีน้ำเงิน อยากไฟเหรอฮะอยากไฟเหรอมาเนี่ย คิดว่าสีน้ำเงินเราเฟี้ยวเจียวเรืองแสงหรือไงจ๊ะ เอ้ยตีรัวๆไปดิครับไม่เห็นผมก็แตกไปนี่ครับน้องๆไก่น้องมึงมีเสือโอเค ชุบ นึกว่าจะโซเท่ใช่ไหม แม่สุดท้ายกูก็ไก่อยู่ดีไม่มีความโชเท่เฮียอะไรเลย เฮ้ยไอพวกเด็กเฮียนี่มันไม่ออกจากฐานวะ แม่ นี่นะอัดมาได้แค่11 นาทีโอ้โห เป็นระยะเวลาที่ไวเหลือเกินทำไมกูจบเกมไวยังว่ากูเล่นแค่ 2-3 ตากูชนะรวดแล้วกูก็11 นาทีเนี่ยนะกูนึกว่าผ่านไป20 นาทีแล้วกูเห็นช่องคนอื่นเขาเล่น3 ตา20 นาทีแต่อันนี้กู4 ตากูเพิ่ง11 นาทีว่าตกฝากไวชิบหาย แบบสงสัยทีมเรามันรีบไงใช่ไหมแล้วก็เจอโปรด้วยไงตานี้เฮ้ยน้ำเงินน้ำเงินคน อับแอไม่ใช่ เย้ยโอ้รู้สึกว่าจะดาบกระจอกแถมเกาะกระจอกด้วยนะครับทุกคน มาดิครับ ถึงแม้พี่จะไม่ใช่เทพทูแต่พี่ก็ตบน้องร้องจากได้เหมือนกันนะบอกให้ มานี่เลย มันวิ่งยังวะสงสัยมันไม่เห็นผม ใช่มันไม่เห็นนั่นแหละถ้ามันเห็นมันก็จะยืนมองแล้วก็ค่อยวิ่งใช่ไหมแต่นี่มันยังไม่เห็น มันจะวิ่งทำอะไรวะจะบอกแล้วว่ามันเปิด F5 แล้วมันมองเห็นผม F5 หมายถึงมุมมองหน้าหลังนะครับทุกคนเนี่ยแบบเนี้ย ไป เฮ้ย โห โอ้โห ผู้ปราบ มึงมีแค่เกาะหนังมึงฆ่าเกาะเหล็กโอ้โห โอ้โห เฮ้ยมึงทำได้ไงอะเพื่อน โดเพชรแม่งเลยไปละ กูมาโดเพชรได้ใจเพื่อนกูไม่ได้มันจะมาฆ่าใครเอ้ยอะ หุย ฟันกลางอากาศไปทีนึง เพื่อนเราขอดูดเลือดนายหน่อยข้อหานายดูดเลือดเราเมื่อกี้ อ้าว ผมมาบินได้ชัวร์นั่นไงกูว่าแล้วไอสัตว์กูโดดหนีแป๊บ เฮ้ยตอนนี้แหละผมกลับมา1-1แล้วนี่ว่าไปไหนแล้ววะ เรียบร้อยโอ้โห13 นาทีอีกสักตาปะ หวังว่าเสียงฝนจะไม่เข้าไมค์ผมนะตอนนี้ผมกลัวเสียงฝนเข้าไมค์ไม่ได้ยินเสียงผมมากเลยผมเลยพยายามพูดเสียงให้ดังๆก็ไว้นะ ก็อย่างที่เคยบอกไปนะคือ ถ้าใครอยากได้นะลิงก์โหลดใต้คลิปแล้วก็ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้แล้วครับพิมพ์คำว่าผมขอละพิมพ์คำว่า ผมคือที่หนึ่งมานะ ใครดูถึงตอนนี้พิมพ์คำว่าผมคือที่หนึ่งมาครับ พิมพ์มาเลย มาฮะทุกคน ตอนนี้เพื่อนเราก็โอ้ skin หมวกเท่เท่ดีนี่นะเฮ้ยแต่ของเรามันเท่กว่านะเพราะมันแพงที่สุดยังไงล่ะดูนี่สิ โอ้ว้าวพี่เตะเส้นไฟตกใจถึงนี้แน่นอนเพราะมีตาสีเขียวมันแตงโม นี่คือดวงตาของเทพเจ้าแตงโมฮะสีเขียวเป็นไงหล่อเท่ใช่ไหมล่ะแน่บอกเลย เราขอรองเท้า แล้วก็ มันไม่ drop อีกอันนึงวะขอโทษนั่นไงมาแล้ว ชวับอู้รู้สึกว่าสีนั้นมันจะแตกไปแล้วอ่ะนะเดี๋ยวมุมนี้ อุ้ยเพื่อนอย่าเพิ่ง ต่อดิเพื่อน อยากถ่ายภาพมากเลย ดูนี่สิ ผมจะถ่ายยังไงดีวะให้มันแบบ เห็นเหมือนมันเป็น minecraft ไปทุกคน เนี่ยนะ เดี๋ยวรอบอดแป๊บนึง นี่เลย แชร์เนี่ยได้ปกคลิปใหม่แล้วไม่เอาแล้วปกนั้นเท่กว่าปกนี้เอ้ยไม่ใช่ปกนี้เท่กว่า เย้ กูมาแล้วเพื่อนไม่ต้องกลัว ข้าจะช่วยเจ้าเอง ไอ้ชา เร็วเร็ว กลายเป็นโกโก้ขัน กูว่ามันเกิดใหม่ชัวร์เลยเดี๋ยวเขาแอบหลังฐานแป๊บพอดีว่ามันเกิดใหม่แล้วมันมีเกราะอ่ะ เอ้ยมันทิ่มกูด้วยดาบที่ทำมาจากปลาหรือว่าเนี่ยปลาสดแท้100%นี่ไง เป็นไงเพื่อนโดนกูราดไปดี แต่กูไม่ได้คิวก็ได้หนึ่งเหมือนเดิมประตูฟ้าคืออะไรวะไปรัดก่อนแล้วไม่ได้คิว นี่ฮะนี่ต้องแบบนี้ดูวะ คนหล่อเท่เขาเล่นกันนะครับน้องๆใครน้องมึงดิเซโอเค สีต่อไปที่เราต้องไปตบกระทืบและยำติงไข่พวกเขานะครับไม่ถึงกูน่ะโดนยำติง มานี่ไอ้เหี้ยดาบติดไฟเด็กเวน ช่วยกูชนะได้ไงวะเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันเกาะเข้าหนากว่ากูเอ้ยไม่ใช่ดิ เกาะผมหนากว่านี่หว่าเฮ้ยชิบหายแล้วผมว่ามันมาแก้แค้นผมแน่เลยเลือดผมเหลือน้อยแล้วรุนดูดผมไม่ได้เทพขนาดนั้นนะครับทุกคนถ้าใครเล่นกับผมจะรู้ว่ารุนดูดผมไม่ได้เทพขนาดนั้นเพราะฉะนั้นกูวิ่งก่อนแล้วครับจังหวะนี้ ขอให้เพื่อนทองด่วนครับ อย่าเพิ่งวิ่งมานะถ้าวิ่งมานี่กูแบบกูร้องนะเนี่ย มาครับกูพร้อมแล้วจังหวะนี้ผมพร้อมแล้วทุกคน คำหยาบเล็กน้อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพร้อมแล้วจังหวะนี้พี่น้องเลย อุ้ย ได้เพชรมาเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้ได้มา5 อันที่พอดีเลยเกราะ มีอะไรอีกไม่มีแล้วมา บุกแม่งเลยทุกคน เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อนโจมตีศัตรู คามาน แฮ่ๆ นอนนอนนอนเอ้ยเกือบตกแม่มเก็บถือย่ำตีนแล้วครับคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ มันวิ่งออกฐานว่ะ ถูกแม่ง ยาแตก เฮ้ยด้านบนมันเป็น bedrock หรอวะเนี่ยโอ้เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันแบบว่ามันคือบล็อก bedrock ในไมเอ้ยไม่ใช่ ใน blockmango บล็อกดำๆนั่นคือบล็อก bedrock เหรอโอ้ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยทุกคนโอ้17 นาทีแล้วโอเคอัดแม่ง20 นาทีไปเลยครับทุกคนไม่ต้องกลัว ใช่ไหมเพื่อน ใช่เปล่า เจ้าของทำอะไรวะเพื่อน ป่ะฮะทุกคน เฮ้ยไอแดงไอแดงมันเป็นนักสู้ ตกไปดิครับ ใคร เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยเพื่อนเฮลเฮลเฮลเพื่อนกูจะตายแล้วอ้าวมันไม่ตามเหรอ เฮ้ยก็มาดิครับอู้ทำไมไกลขนาดนี้ไอ้สัตว์เมื่อกี้กูยังร้องให้เพื่อนช่วยอยู่เลย ก็เกาะมันหนาครับผมอะครับน้องๆก็ดูดิครับใครน้องมึงดิสัตว์โอเค กูเล่นเองตบมุกเองเลยนะ แม่ ปั๊บปั๊บนี่ อัพเกียรเลือดไป จะได้อัพของเอ้ยไม่ใช่ดิอัพเลือดกันเยอะๆ ที่ฐาน ชวบนี่โชว์เตียบเทพในการต่อบล็อกไปทีนึง ทีเดียวเองเหรอใช่ทีเดียวแหละ แอปเปิลผสมนมตูดกูก็หมดแล้วด้วยแล้วเลือดกูก็เหลือ <gasps> โอ้ เมื่อกี้แม่ผมโทรมานะครับมันก็เลยเด้งหลุดไอคลิปหาย โอ้ ช่างมันเถอะ มาถ้าใครอยากเล่นกับผมนะ แบบนะครับทุกคน ถ้าใครอยากเล่นกับผมนะครับ add มานะนี่เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวมันค้างอยู่แป๊บนึงนี่นะครับBUBULIGHTNINGฮะชื่อตามชื่อช่องแค่มีเว้นวรรคระหว่างตัว U กับตัว L แค่นั้นเอง นะนี่ก็เพื่อนที่ผมมีอันนี้ก็ clan ผมนะครับถ้าใครอยากเข้าก็ เข้าไม่ได้เนื่องจากมันเต็มแล้วโอเค ประมาณนั้นแหละ เฮ้ย นี่อะไรอ่ะเมื่อกี้มันเปลี่ยนอะไรไป ไม่ต้องรองรับความถูกต้องก่อน ตอนนี้ clan ผมเตรียมแล้วครับ24คนก็ต้องถ้าใครอยากเข้า ถามผมมานะครับพิมพ์คอมเมนต์มาใน YouTube นะครับแล้วผมจะเตะคนไหนคนหนึ่งออกนะครับคือเพื่อนผมบางคนในนี้มันแบบมันเงียบอะอย่างเช่นไอเนี้ยเนี่ยบล็อกแมนโนเนี่ยนะ มันเงียบอะครับทุกคน เนี่ยเห็นไหม1 เดือนที่แล้ว นะ เนี่ยเห็นไหมนี่ก็1 เดือนที่แล้วเห็นไหม อันนี้ก็24 วันที่ผ่านมานี่ก็18 18ดูดิ โอเคนี่ นะ ส่วนคนที่เติมมากที่สุดก็3 คนแรก เนื่องจากมันเป็น ID ของผมเองนี่แหละใช่กูใช้ ID ตัวเองเติมให้เขียนมาเอง what the fuck โอเคสำหรับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะ ก็ โอเคครับเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม